คอนโดเคฟศาลายานะครับ ไซส์ 27 ตารางเมตรนะครับห้องนี้ห้องใหม่ไม่เคยมีคนอยู่นะครับเพิ่งซื้อนะครับ ฟลอร์ยังอยู่ครับตอนนี้ อันนี้ขาด TV นะครับ TV เนี่ยคือซื้อให้นะครับแต่ว่าของยังไม่มาส่งนะฮะ อันนี้ของทุกอย่างเนี่ยใหม่หมดเลยนะฮะในห้องนะครับแล้วก็เตียงนะครับมีฟูกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มาส่งนะฮะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้เป็นตู้ใส่ของใส่รองเท้าได้ครับ แอร์นี่มี2ตัวนะครับ มีตู้เสื้อผ้าครับ มีโซฟานะครับ ใหม่ครับยังไม่ได้แกะ มีเครื่องซักผ้าให้นะครับเครื่องใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองให้ดูวิวนะฮะ ห้องอยู่อาคาร A นะครับอยู่ชั้น 5 นะครับ วิวก็ประมาณนี้